สวัสดีครับ วันนี้สรุปเนื้อหาเป็นเรื่องของความชื้นที่สะสมมากเกินไปที่เกิดจากวัสดุเพาะปลูก วัสดุเสริมได้แก่ เพอไลท์ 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 การที่มี เพอไลท์ หรือ perlite กระจุกอยู่ใต้เหง้าแบบนี้นะครับทำให้เกิดปัญหาโคนรากเน่าได้ จากกรณีที่มีความชื้นสะสมเนื่องจากคุณสมบัติของ เพอไลท์ นะครับ ที่หลายคนชอบเอามาเป็นวัสดุ ดูดซับความชื้น ดูด ดูดซับน้ำเอาไว้ในตัวของเพอร์ไลท์ที่เป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ ถ้ามันไปกระจุกอยู่ใต้เหง้าแบบนี้นะครับ นานๆ ก็ทำให้รากบริเวณที่อยู่ใต้เหง้าแบบนี้นะครับ เน่าได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราซื้อต้นกล้ามาแบบนี้นะครับ หรือเราจะซื้อเพอร์ไลท์มาใส่ต้นกล้าหรือพืชของเรานะครับ โดยเฉพาะปาล์มเนี่ยนะฮะ เราควรที่จะจัดการ ล้างเพอร์ไลท์ออกนะครับ ให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันและ ลดการเน่าเสียของรากที่อยู่บริเวณจุดสำคัญอยู่ใต้ต้นแบบนี้นะครับ หรือวัสดุเพาะปลูกอื่นๆ เช่นกลาบมะพร้าวสับ ขออภัยครับไม่ใช่กราบกาบมะพร้าวสับนะฮะที่วางบริเวณนี้นะครับ ก็ ให้ย้ายจากที่ตรงนี้มาไว้รอบนอก กะละมังทดลองของแอดมินนะฮะ <laughs> เราควรล้างเพอร์ไลท์ออกให้เรียบร้อย เนื้อหาจบไปแล้วครับ เพื่อป้องกันการเน่าเสียบริเวณโคนเหง้านะครับ ก็ล้างเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์ออกให้เรียบร้อย แล้วก็ผึ่งลมให้แห้งสักพักหนึ่ง ฉีดปุ๋ยอินทรีย์หมักได้แก่น้ำหมักที่มีรสเปรี้ยว ฝาด น้ำหมักจุลินทรีย์ปลีกล้วย เพื่อยับยั้งการติดเชื้อลุกลามนะครับ นี่เป็นต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ โดยทั่วไปแล้วต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ มักจะมีการนำเพอร์ไลท์มาเป็นส่วนผสมพร้อมกับพีทมอสนะครับ ผสมกับเพอร์ไลท์เพื่อ เอาไว้ให้ต้นอ่อนนะครับ ได้ รักษาระดับความชื้น ในดินและมันสามารถดูดความชื้น น้ำที่อยู่ในเพอร์ไลท์เหล่านี้เข้ามาใช้ ทำให้ มันก็สามารถเจริญเติบโตได้สำหรับของพวกเขาในกรณีที่พวกเขาเลี้ยงในห้อง โรงเรือนนะครับ ที่มีการยกสูง หมายความว่ายกสูง ยกสูงนั้นหมายถึงเนี่ยฮะเขาก็จะเรียงเรียงกันไว้แบบนี้ ในนี้ก็จะบรรจุเพอร์ไลท์แล้วก็พวกพีทมอสนะครับ ผสมกันแล้วก็ยกสูง เวลาที่เขารดน้ำเนี่ย น้ำมันก็จะไหลหยดหยดติ๋ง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 ลงไปข้างล่าง จะไม่มีน้ำขังที่มากเกินไป นะครับ ทำให้ ในสภาวะที่เขาเลี้ยงในโรงเรือนแบบนั้น แล้วก็มีการยกสูงนะครับ ก็จะไม่มีปัญหา รากเน่า แต่ในกรณีที่เราปลูกลงดินไปแล้วนะครับ หรือปลูกในกระถางอนุบาลแบบนี้ เพื่อการศึกษา หรือเพื่อให้มันรอการเจริญเติบโตนะครับ ควรจัดการเพอร์ไลท์ออก ตั้งแต่ที่เราได้ต้นมาให้เราเช็คดูนะครับ ถ้าเราซื้อมาจากผู้ค้าหรือผู้ขาย เราควรจะล้างเพอร์ไลท์ที่อยู่ในถุงเพาะถุงอนุบาลนะครับ ออกให้หมด หรือออกให้มากที่สุด เพื่อป้องกันความชื้นที่มากเกินไป อันเป็นสาเหตุของการทำให้รากเน่า รากเน่า เราสามารถเช็คได้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกไปแล้วแบบนี้นะครับ เราปลูกไปสักระยะหนึ่งเราก็จะจำเป็นจะต้องมาเขี่ยดินรอบโคนออกนะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำฉีดอัดเพอร์ไลท์ออกไป แอดมินจะเติมจุลินทรีย์ปลีกล้วยลงไปในน้ำหมักปลีกล้วยนะครับ ประมาณนี้ เพื่อการฆ่าเชื้อ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำเกลืออ่อนๆนะครับ ให้มีคุณภาพพอๆกับน้ำเกลือที่เขาขายตามห้างร้านนะครับ โซเดียมคลอไรด์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสาม ก็ได้ ฉีดเลยครับเห็นไหมครับ จะมีเพอร์ไลท์หลุดออกมานะ มันจะอยู่ข้างในนี้ รากตรงกลางนั้นจะมีการเน่าเสีย เห็นไหมครับ นี่คือส่วนที่รากตรงกลางนะครับ เนื่องจากการสะสมของเพอร์ไลท์นะครับ นี่คือเพอร์ไลท์ที่มันทำให้เกิดความชื้นมากเกินไปที่อยู่ใต้ต้นแบบนี้นะครับ ทำให้พื้นที่ตรงกลางเนี่ย รากที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันเน่าครับ ฉีดไล่มันออกมาครับเยอะเลยนะครับ เพอร์ไลท์นี่เหมาะสำหรับพื้นที่กันดารน้ำนะครับ กันดารน้ำสุดๆแต่ของเรา มีความชื้นและมีน้ำเพียงพอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ เพอร์ไลท์นะครับ ครับ ก็ให้ล้างออกให้หมดเลยนะครับบริเวณนี้เห็นไหมครับ มีการเน่าเสียของราก นี่ครับ ถ้าเราล้างออกหมดบริเวณใต้นี้นะครับเดี๋ยวรากที่ออกมาใหม่แบบนี้นะครับก็เจริญเติบโตได้ดีครับ มันก็จะไม่มีการเน่าแต่ขอให้เราล้างพวกนี้ออก ให้หมดอย่างน้อยห่างจาก ห่างจากเง่าเนี่ยประมาณสักสิบเซนติเมตรต้นขนาดนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราค่อยเอาทรายกลบ ครับเมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็เอาทรายกลบเข้าไปแทนแบบนี้ครับให้เต็ม สวัสดีครับ การปลูกที่ถูกสุขลักษณะนะครับคือการยกสูง ข้างล่างต่ำ รอบชายขอบ แนวทรงพุ่มต่ำนะครับแต่ว่าที่ตรงโคนนี้ให้สูงกว่าอย่างน้อย ยี่สิบเซนติเมตรครับเพื่อลดการขังของน้ำบริเวณนี้ถ้าเราปลูกให้โคนสูงกว่าระดับพื้นปกติ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ความชื้นจะไม่มากเกินไปแต่จะพอดีครับแต่ว่าตอนนี้มาล้างเพอร์ไลท์ออกครับเพื่อเอาทรายเติมหรือเอาหินกรวดอื่นๆนะครับเติมเข้าไปแทนที่ที่มีการระบายน้ำได้ดีครับ ลดการหมักหมมของเชื้อราและจุลินทรีย์ก่อโรคครับทำให้รากเน่า นั่นคือเพอร์ไลท์เป็นแหล่งสะสม ของเชื้อโรค ความเน่าเปื่อยเวลาที่เราเติม เติมอินทรีย์วัตถุ หรือเคมีปุ๋ยอื่นๆนะครับลงไปแล้วมันเพอร์ไลท์พวกนี้มันจะดูดสะสมไว้ เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนนะครับมันจะมีผลต่อรากครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับก็เติมทรายเข้าไปแทน เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ